ดีครับรู้สึกดีที่เป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเป็นคนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็เรียน acting กันมาเรียนเต้นกันมาก็เข้ามาพร้อมกันแล้วอายุก็ไล่เลี่ยกันดีครับดีที่ได้มาเล่นด้วยกันเพราะมันก็เข้าใจกันมากขึ้นมันซิงก์กันได้เร็วมากขึ้นอะไรครับเคมีก็มันจริงๆเราไม่ได้พยายามเปลี่ยนอะไรเลยเราก็เป็นของเรานี่แหละแล้วก็เรียกว่าอะไรมันก็มาของมันเอง
อืม อืมอืมอืม
ครับ ตอนเด็กผมเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละครับ เป็นคน hyper ครับบ้าๆบอๆครับ แล้วก็ อยู่นิ่งไม่ได้ต้องมีอะไรทำตลอดเวลา
อืม
เล่นกีฬาเล่นดนตรีเล่นกับเพื่อนเล่น อะไรสักอย่างที่มันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆครับ
อืม แต่เสียงเราก็คือเพราะอย่างนี้ตลอดเลยไหมแล้วพี่บางทีพี่ไปเปิดคลิปของเราอ่ะ
ใช่ อ่า
มีแบบร้องเพลงตอนเด็กๆใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ร้องเพลงตอนเด็กๆครับก็ตอนเด็กๆก็ยังเสียงยังไม่แตกยังเป็นจิ้งเหลนอยู่
อืม อืม
ตอนนี้ก็เสียงแตกแล้วก็ยังเป็นจิ้งเหลนที่โตขึ้นมาหน่อยครับ
อี ของตัวเสียงดีเสียงดี
อ้าว ขอบคุณครับ
อ่ะ เราเป็นลูกคนเดียวหรือเปล่าคะเจมีไนน์
ลูกคนเดียวครับลูกคนเดียว
เป็นลูกคนเดียวเป็นยังไงกับการเป็นลูกคนเดียว
ใช่ เหงาครับจริงๆอ่ะอยากมีพี่สาวเพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะอยากมีตอนเด็กๆอ่ะผมทำการบ้านผมก็นั่งทำคนเดียวใช่ไหมผมก็คิดว่าแบบอยากมีพี่สาวมาช่วยทำเพราะว่าถ้าเป็นพี่ชายอย่างเงี้ยเขาจะคอมเมนต์เขาจะไม่ช่วยทำผมอยากมีพี่สาวเขาจะได้แบบเพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะเรียนเก่งแล้วก็จะตั้งใจเรียนจะทำโน้ตสวยเขาจะมาสอนผมได้
แต่เราก็เรียนเก่งใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน
<laughs> ไม่ก็พอถูๆไถๆไปได้ครับเหมือนกับโฟร์เลยมั้งครับแต่ว่าโฟร์จะมีไป cast นู่นนี่มาก่อนแต่อันนี้คือครั้งแรกของผมเลยที่มาประกวดกับทาง GMMTV ครับก็เป็นรายการประกวดตั้งแต่4ปีที่แล้วแหละประกวดเข้ามาพร้อมกับโฟร์แล้วก็สตังค์กับฟอร์ดครับเป็น เรียกว่าอะไรอะโชว์ความสามารถตอนนั้นผมก็ร้องเพลงเข้ามาก็เข้ามาได้นานแล้วแหละ
ตอนที่เริ่มที่จะประกวดอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นคือมีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าวงการบันเทิงมากน้อยแค่ไหนอะ
ตอนนั้น
หรือว่าลองดู
ตอนนั้นแม่อยากให้เข้าครับตอนนั้นผมไม่ได้อยากมาเองแม่เป็นคนบอกว่าเออลองดูมันไม่มีอะไรเสียก็เลยลองไปดูเพราะว่าผมก็ร้องเพลงที่โรงเรียนอยู่แล้วมาร้องเพลงตรงนี้ก็ไม่น่าจะต่างอะไรกันมาก <laughs> ใช่แล้วก็
อ๋อ
ลองร้องไปแล้วก็ได้เข้ามาที่ GMM แล้วได้ทำอะไรนู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยครับ
อืมเป็นไงบ้างกับการเข้ามาอยู่ในสังกัดที่แบบโห ซีรีส์กันโด่งดังมากอย่างเงี้ย
ดีใจครับดีใจดีใจก็เป็นโอกาสอันหนึ่งที่ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำปกติผมก็ร้องเพลงที่โรงเรียนครับไม่ได้มาแสดงอะไรครั้งนี้ได้มาแสดงแล้วก็เป็น เรียกว่าอะไรอะซีรีส์ที่อันแรกที่ผมเล่นเลยคือจะเป็นซีรีส์คนหูหนวกผมเป็นคนหูหนวกยากเลยเจออันยากของแข็งมาเลยแต่ว่าก็ดีใจครับที่ได้ challenge ตัวเองแล้วก็มาแฟนผมเป็นประธานต่อ
อื
ใช่ดีครับรู้สึกดีที่เป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเป็นคนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็เรียน acting กันมาเรียนเต้นกันมาก็เข้ามาพร้อมกันแล้ว อายุก็ไล่เลี่ยกันดีครับดีที่ได้มาเล่นด้วยกันเพราะมันก็เข้าใจกันมากขึ้นมันซิงก์กันได้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเคมีก็มันจริงๆเราไม่ได้พยายามเปลี่ยนอะไรเลยเราก็เป็นของเรานี่แหละแล้วก็เรียกว่าอะไรมันก็มาของมันเอง
อืม อืมอืมอืม
ครับ
แล้วถ้าให้เลือกอะ ว่าจะเล่นกับใครอะเจมีไนน์เลือกโฟร์ทไหมคะ
ถ้าให้เลือกว่าเล่นกับใครเหรอ ตอนนั้นอะผมไม่คิดว่าผมจะได้เป็นตัวหลักด้วยซ้ำเพราะว่า เรียกว่าอะไรอะการแสดงผมอะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มาเป็นตัวหลักแน่ๆแต่ว่าถ้าเลือกใครได้เหรอถ้าเป็นตอนนั้นน่ะก่อนหน้านั้นผมเคย เล่นโฆษณากับอั๋นมาก่อนผมว่าก็น่าจะเป็นอั๋นนะถ้าให้เลือกตอนนั้นนะครับแต่ถ้าเลือกตอนนี้ก็ถ้าเข้าสุดก็น่าจะโฟร์ทนี่แหละใช่แต่ว่าตอนนั้นคือเคยทำงานอยู่ไม่กี่งานหรอกครับแล้วหนึ่งในไม่กี่งานนั้นอะคือเคยเล่นกับอั๋นมาก่อน
อืม อืมอาจจะด้วยความที่เรารู้จักเขามาก่อนด้วยใช่ไหม
อืม ใช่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 
ในที่ ในระหว่าง ทางเดินของการแสดงของเจมีไนน์อะ
ครับ
เจมีไนน์คิดว่าอะไรที่รู้สึกว่ายากที่สุดกว่าจะฝ่าฟันมาได้ที่สุดจนถึงตอนเนี้ย
อะไรที่ยากที่สุดให้มันถึงตอนนี้เหรอผมว่าการปรับตัว เพราะว่า ด้วยความที่ผมต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยครับมันมีอะไรที่ต้องปรับเยอะมากทั้งสังคมการทำงานกับสังคมที่เรียนแล้วก็ ความเป็น professional ในการทำงานที่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบกับตรงนี้ด้วยแล้วก็ความรับผิดชอบกับทางครอบครัวเราด้วยกับทาง เรื่องเรียนด้วยมันมีอะไรที่แบบต้องปรับเยอะมากระหว่างที่แบบ เพิ่งถ่ายแฟนผมเสร็จแล้วแบบกระแสเริ่มมาคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นนะครับใช่ก็ต้องพยายามถือว่ามันเรียกว่าอะไรมีอะไรต้องแบกเยอะแล้วกันทั้งความกดดันที่คนคาดหวังในตัวเราขนาดพ่อแม่เรายังคาดหวังในตัวเราเลยคนอื่นมันจะไม่คาดหวังในตัวเราได้ยังไงเรายังคาดหวังกับตัวเองเลยอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะทำให้ได้เท่ากับที่คนอื่นคาดหวังแต่ไม่รู้ว่าพอหรือยังแต่ว่าพยายามทำให้ได้ดีที่สุดในที่เราเป็นแล้วกัน
อืม อืม
นั่นแหละ
เมื่อกี้โฟร์ทบอกว่าเจมีไนน์เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นคนคิดบวกอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่รู้สึกบวกกับคนรอบข้างตลอดอะค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่มีปัญหาอะไรแล้วไม่ค่อยบอกให้คนอื่นรู้ผมรู้สึกว่ามันจะไปทำให้ วันของอีกคนหนึ่งแย่ลง <laughs> เพราะว่าการที่ต้องมาฟังเรื่องของเราที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเล่าให้เขาฟังไปมันก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไรเราได้มากหรอกเพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเราเราต้องแก้ปัญหาของตัวเราเองอะไรเงี้ยผมก็เลยค่อนข้างที่จะไม่แผ่ความที่แบบเป็นด้านลบของเราออกไปให้ใครรู้ใครเห็นอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาอะไรของเรา <laughs> เราก็แก้ของมันเองได้แล้วก็แผ่ไปแต่สิ่งดีๆดีกว่าให้ทุกคนเห็นแบบให้ทุกคนได้มีความสุขกับเราตอนอยู่กับเราอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อืม อ่ากับบอกอะไรกับโฟร์ทคะ
อยากบอกอะไรกับโฟร์ท อยากบอกอะไรกับโฟร์ทอยากบอกอะไรกับโฟร์ทดีอะ โฟร์ทเป็น partner การทำงานคนแรกของผมครับที่ได้ทำมาแบบจริงๆจังๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนที่ดีมากๆเลยอ่ะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเข้ากันได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเราเข้าใจโดยการสื่อสารทาง จิต <laughs> ใช่ก็คือแบบไม่ต้องพูดคุยกันไม่ต้อง อะไรกันแต่มองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจิ้นละไอ้บ้า <laughs> แต่ก็ดีครับดีที่ มันเป็นเพื่อนกันมันเป็นคนที่อยู่วัยเดียวกันมันเข้าใจอะไรกันมากกว่าแบบคนที่ไม่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วอายุห่างกันหรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับได้เป็นโฟร์ทก็ดีใจครับ
คิดว่าเราจะมีผลงานคู่กันอีกไหมคะหรือว่าปีหน้าเจมีไนน์จะมีผลงานอะไร
ผลงานคู่กันมีอยู่แล้วครับก็จะมีปีหน้าที่เป็นซีรีส์คู่ของผมกับโฟร์ทครับมีอีกแน่นอนไม่ต้องห่วงครับแล้วก็ผลงานอื่นๆที่มีกับโฟร์ทมีอีกเยอะเหมือนกันครับมีอีกเยอะเลยแล้วก็ของเดี่ยวของแต่ละคนก็มีมาเรื่อยๆครับให้ทุกคนติดตามครับ ใช่
อยากบอกอะไรกับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจมีไนน์ในวันนี้ค่ะ
คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผมเหรอก็คงจะเป็นพ่อแม่ผมนี่แหละที่ ชักจูงให้ผมมาทางนี้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทางนี้แต่ว่าพอเขาแบบพูดว่าลองดูไม่มีอะไรเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็จริงนะแล้วมันก็ไม่มีอะไรเสียหายจริงๆได้กับได้ด้วยซ้ำมันผมรู้สึกว่าชีวิตมันต้องลองอะไรแบบหลายๆอย่างเลยให้เรารู้ว่าทางไหนเป็นทางที่ใช่ของตัวเอง ซึ่งวันนั้นพ่อแม่ผมก็บอกให้เรามาทางนี้ ก็ ขอบคุณครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใน GMMTV ครับที่ให้โอกาสเราได้ทำนู่นนี่อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นคนรอบตัวผมนี่แหละพวกเพื่อนๆที่เรียกว่าอะไรอะเวลาผมไม่ได้ไปเรียนเวลาผม ไม่ว่างที่จะทำนู่นทำนี่ทำกันแบบเขาจะช่วยเราตลอดดีใจครับดีใจที่ขอบคุณครับที่ แบกเราเยอะขนาดนี้ครับแล้วก็แฟนคลับด้วยครับแฟนคลับนี่ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เพราะว่าเราทำผลงานไปอะไรเงี้ยถ้าไม่มีคนชื่นชอบหรือว่าไม่มีคนให้ความ support ในผลงานของเราเราก็คงจะไม่มาถึงจุดนี้ก็ดีใจที่เขาชอบในความที่เราเป็นตัวเราครับแล้วก็หวังว่าจะได้อยู่กันไปอย่างนี้นานๆครับ